สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 ที่เทศบาลตำบลตาลเดียวอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังผู้แทนนายกรัฐมนตรีและลงพื้นที่มอบถุงยังชีพสิ่งของช่วยเหลือกับประชาชนที่ประสบอุทกภัยจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่าโดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์สสในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอหล่มสักนายอำเภอหล่มเก่าหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับและร่วมแจกสิ่งของช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนื่องจากทราบว่าพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่าได้ประสบอุทกภัยจึงมอบให้ตนเองลงมาเยี่ยมและนำสิ่งของมาช่วยเหลือพร้อมให้ติดตามปัญหาว่าจะสามารถทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ท่วมอยู่เป็นประจำได้โดยพร้อมผลักดันงบประมาณในการแก้ไขปัญหาซึ่งในปัจจุบันได้มีการอนุมัติงบประมาณ200 ล้านบาทเพื่อจัดทำพนังกั้นน้ำเพิ่มเติมจากที่มีอยู่เดิมแล้วและนอกจากนี้หากมีการสร้างอ่างเก็บน้ำสะดวงใหญ่ขึ้นก็จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและสามารถเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับชาวอำเภอหล่มสักได้ในส่วนตรงนี้ตนจะนำไปเรียนต่อนายกรัฐมนตรีและจัดหางบประมาณมาดำเนินโครงการเพื่อแก้ไขปัญหากับพี่น้องชาวอำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่าต่อไปทั้งนี้อำเภอหล่มสักมีบ้านเรือนที่ประสบอุทกภัยน้ำล้นตลิ่งกว่า 2,000 ครัวเรือนในพื้นที่ 7 ตำบล 2 เทศบาล 43 หมู่บ้าน 9 ชุมชนมีผู้เสียชีวิต 1 รายและมีพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบใน 10 ตำบล 59 หมู่บ้านคาดว่าจะได้รับผลกระทบ 7,273 ไร่ซึ่งอยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายสำหรับปัจจุบันสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมหลายชุมชนในเขตอำเภอหล่มสักเริ่มลดลงยังคงมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่มวลน้ำจากอำเภอหล่มสักเริ่มไหลเข้าสู่เขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้วางมาตรการและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ในการเฝ้าระวังแล้วด้านการช่วยเหลือในเบื้องต้นนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนและอาสาสมัครได้ให้ความช่วยเหลือทั้งในช่วงก่อนเกิดเหตุระหว่างการเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุอย่างต่อเนื่องดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งอัตราการไหลของน้ำให้เร็วขึ้นในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ประสบภัยให้มากที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนั้นทางจังหวัดเพชรบูรณ์จะเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งต่อไป
นายกรัฐมนตรี ได้บัญชาให้ผม ลงมาเยี่ยมนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ให้มาดูสถานภาพด้วยว่า จะสามารถทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมอำเภอหล่มสักหล่มเก่าเนี่ยนะครับที่ ท่วมอยู่เป็นประจำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ น้ำก็ได้ ลดความรุนแรงลงก็บางส่วนก็ไม่ท่วมแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ มีน้ำมากนะครับก็เลยทำให้ท่วมอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็เลยบอกว่าให้มาดูซิว่าพนังกั้นน้ำสูงพอไหมนะครับ ที่จะต้องเสริมหรือต้องทำอะไรไหมเพื่อแก้ปัญหาให้ถาวรเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ บอกว่าแล้วถ้างบประมาณขาดเหลือยังไงก็ให้กลับเรียนท่านนายกท่านนายกก็จะผลักดันให้
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด